สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ใน channel ของผมกันทุกท่านด้วยนะครับผมก็ตามบนหน้าจอเห็นกันอยู่ว่าเราจะมาเล่นเกม Fortune of พี่วัวทองนะครับมาแล้ววันนี้ผมก็มีทุนน้อยๆจริงๆมีเพียงแค่200เท่านั้นผมมีแค่นี้เลยนะตอนนี้มาลองวัดดวงเล่นๆกันดูนะครับสำหรับเกมวัวทองในค่าย PG ที่เขาว่ามันแตกง่ายจริงๆถ้าง่ายจริงจากทุนของผมที่มีอยู่ตอนนี้แบบกำลังซึมๆอยู่นี่อาจจะ happy ก็ได้นะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะง่ายอย่างที่ว่าหรือเปล่านะครับไป test กันก่อนเลย10หมุนครับ auto ลุย เอาละวะพี่วัวทอง เอ้ยไหทองมาเอ้าจับไปเลย6ตัวอย่างนี้จะพอแตกมาอย่างไวแล้ว200นะครับโอเคเริ่มอุ่นใจมาหน่อยแล้วเริ่มมีทุนเยอะขึ้นเฮ้ยสัญลักษณ์เดิมเลยเอา2ทีติดมาอีก200เมกาโอ้โห นี่มันภาพเดิมชัดๆเลยนะแตกรอบแรกกับแตกรอบ2นี่สัญลักษณ์เดียวกันเป๊ะ หลังจากนั้นก็นิ่งอีกเจริญพรครับอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับใน10หมุนแรกของเรามีแตกกันไปแล้ว2ทีนี่ผมก็รู้สึกได้เลยว่า ในข้างหน้านี้ยังมีอีกผมขอขึ้นไป10เลยแล้วกันนะโอ้โฮก็ใช้เวลายังไม่ถึง1นาทีเลยเสียด้วยซ้ำมั้งไปอีก10หมุนก่อน ไม่ถึง1นาทีเลยเสียด้วยซ้ำนะจากทุนของผมที่มีแค่200เท่านั้นอ้าวขึ้นมาแล้ว500นะครับ มันเหมือน ผมได้ยื้อชีวิตตัวเองเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วมันก็มีความเย็นอยู่ในใจในอกตรงนี้มากขึ้นเข้าไปแล้วโอเควายมาหลายตัวตรงนี้ยังไม่แตกอีกเหรอ <chuckles> ซองแดงก็ช่วยจับแล้วนะเมื่อกี้นี้ วายอีก4ตัวคุสีฟ้าตัวนี้น้อยครับ เฮ้ยจะมีรางวัลคูณ10ลงมาให้ไหมเนี่ยนี่ครับจุดเด่นๆตรงนี้เลยคูณ10โอเคไหทองอีกแล้ว200ก็816อะไปอีก10ย้ำเหมือนเดิม ยังไม่กล้าปรับเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่นะครับขอได้สักหลักพันขึ้นไปก่อนเดี๋ยวจะปรับขึ้น20ให้แล้วกัน ให้มันเฮงอีกนิดนึง มันยังไม่สุดจ้าสักเท่าไหร่ซองแดงวาย ซองแดงกี่ตัววะน่ะ6ตัว ยังไม่แตกเหรอ ไหทองวันนี้แหละจะมาแตกกับไอ้ไหทองคำตรงเนี้ย ซะบ่อยเลยเกือบจะทุกรอบเลยซะด้วยซ้ำ อ้าวเยี่ยมขึ้นมาที่ 1,070 กว่ากันไปแล้วครับ ส้มมันน้อย น้อยสุดเลยด้วยโอเค วันนี้ยังไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะเอาพูดตรงๆเลย ไป20เลยแล้วกันนะอีก10หมุนไป ขอละต้องมีรางวัลแตกหนักซุปเปอร์สักหน่อยหนึ่ง คูณ10คูณ10ต้องได้นะอยากจะชนะรางวัลตัวนี้เหลือเกิน โดดเถอะไม่โดดอีก ลุ้นโดดรอบที่3แล้วรอบนี้โดดครับเอาละ โอ้โหแล้วสัญลักษณ์ตัวนี้ด้วยที่เราคุ้นเคยไม่ติดอีกหมุนไปแล้วจากลาเฉย ส้มเหรอโอ้โหน้อยนะแต่ถ้าได้คูณ10มาก็เอา ที่แน่นอนนะครับคุณผู้ชมผมก็เล่นเพียงเพื่อความบันเทิงส่วนตัวผมเองเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ไม่ได้แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดนะครับผมเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำกันด้วยแล้วกันครับ เอาอะหมุนซ้ำจนกว่าจะชนะเอาสัญลักษณ์ใดก็ได้เอามาเหอะ จังหวะนี้ ซองแดงมาหน่อยไหมเฮ้ย ถังเงิน ไม่ติดทุกตัวครับก็ได้มาอีก500คือวายมันแทนได้หมดทุกตัวนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันมีพลุสีฟ้ามาอีก2ตัวมาคั่นไงมาทำไมเนี่ยโอ้ โดดไปอีกรอบนึงไป
牛气冲
โอ้ยโดด2ทีติดครับ ของฟรีนี่หวานเจี๊ยบหวานปากใครก็ชอบทั้งนั้นเนี่ยขึ้นชื่อว่าของฟรีอะ แต่ก็ถือว่าแตกไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแตกเยอะนี่ไม่ได้หมายถึงว่าแตกหนักนะคือผมแตกบ่อยมากเลยนะ พี่วัวทองค่าย PG ค่ายนี้นี่การันตีได้เลยว่าแตกบ่อย แต่จะได้แตกหนักขนาดอ้าวคูณ10ลงมาทำงานเรียบร้อยครับผมโอเคนึกว่าวันนี้จะไม่มากันแล้วนะฮะได้มา600ครับผม เยี่ยม 2,000 กันไปแล้ว คือใครที่มีทุนเยอะๆทุนหนาๆเขาก็อาจจะแบบอยากได้หนักกว่านี้เขาก็ปรับเพิ่มตรงนี้ได้นะครับปรับเรตไม้อะเนี่ยจาก20เนี่ยจะเป็น40 50 60ก็แล้วแต่แต่ผมก็เล่นตามงบของผมที่ผมมีน้อยๆ นะครับ อ่ะ ไปเองต่ออีกสักหน่อยหนึ่งสิเผื่อจะมีได้แตกหนักซุปเปอร์อีกสักทีนึง จริงๆ 2,000 นี่สำหรับผมก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ ผมจะเลิกเลยยังได้เลยนะ แต่แถมให้หน่อยอะให้คุณผู้ชมสนุกสนุกกันไปตื่นเต้นกันไปถ้วนหน้า อ่ะผมเริ่มจะไม่ตื่นเต้นแล้ววันนี้ซองแดงยังไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่เลยปกติเนี่ยผมได้รางวัลคูณ10รางวัล super mega จากซองแดงเนี่ยบ่อยมากเลยนะครับ แบบมาครบทุกตัววายอาจจะมาปะปนหน่อยบ้างเพราะวายแทนได้หมด หายท่องโอเคผมว่าวันนี้ผมพอแค่นี้แล้วกันอุ้ย ก่อนจากลาก็ได้มาตั้ง 1,000 ระดับซูเปอร์โอเค วัวโดดไปตั้ง2ทีกับซูเปอร์ปิดท้ายอีกทีนึงก็เฟี้ยวดี เนี่ยจากทุนของผมเพียงแค่200-300นะครับหรือ100กว่าๆที่ผมจัดมาทุนแค่นั้นน้อยๆเลยต้นๆจัดมาตั้ง 3,100 เลยนะเยอะเลยนะครับ โอเควันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับคุณผู้ชมเดี๋ยวสำหรับวันนี้ จะจากลากันไปแบบ ฝากคุณผู้ชมเนี่ย <laughs> กดติดตามมาต่อไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ channel นี้แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยขอบคุณมากเลยนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ see you tomorrow ครับ everybody สวัสดีครับ